ไม้กวาดที่ใจ๊งานอยู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากขวดพลาสติก โดยเฉพาะขวดน้ำอัดลมที่มีขายตามท้องตลาดเป็นจำนวนมาก ขวดพลาสติกเหล่านี้เป็นวัสดุที่ย่อยสลายยาก ต้องใช้เวลาเมินถึง 400-500 ปีในการย่อยสลาย ซึ่งสร้างปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก แต่จะใดก็ตาม ขยะขวดพลาสติกเหล่านี้หากรู้จักนำมาดัดแปลงเป็นเครื่องใจ๊ต่างๆ ก็ถือว่ายังมีประโยชน์อยู่แหมนัก นางจงรักวิไลพร เจ้าบ้านห้วยโจ้ ตำบลแม่ข่า อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหมหนึ่งคนที่ได้ตระหนักถึงปัญหาขยะและกับสิ่งแวดล้อม จึงได้เข้ารับการอบรม โครงการแก้ไขปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อม กับทางเทศบาลตำบลแม่ข่า และได้นำความรู้กลับมาทำที่บ้าน โดยเริ่มจากการคัดแยกขยะก่อน ตั้งแต่เศษอาหาร รวมไปถึงขยะอื่นๆ โดยเฉพาะขวดพลาสติก ขวดน้ำอัดลม ก็ได้นำมาทำเป็นไม้กวาดจากขวดพลาสติก จำหน่าย สร้างรายได้ และช่วยลดปริมาณขยะแหมตวย
ขยะมันเยอะ เทศบาลเปิ้นก็ไปอบรมเนาะว่าให้แยกขยะ เจ้าก็ไปเหมือนกัน เพราะว่าแยกอย่างนั้นอย่างนี้เอกอะขวดไปติ้งพลาสติกไปติ้งขยะทั่วไปอย่างเงี้ยกะ เขาปิกมาเขาก็มาทำที่บ้านก่อน ตอนแรกเขาก็แยกขยะตั้งแต่ อาหารที่เขากินน่ะ อาหารที่เขากินเมื่อค่ำแล้วไอ้นะเมื่อเช้าเขาก็เอามาให้ไก่ละเขาเลี้ยงไก่ตัวหลังบ้านเอกอะเลี้ยงไก่ก็เอาเศษอาหาร ถ้าเศษผักเศษอย่างเขาก็ให้ไก่ไปเลย ถ้าเป็นผ้ายางพลาสติกอย่างซื้อมานี่เขาก็ใส่ถุงที่เขาไปทิ้งที่เปิ้นเก็บไว้ แล้วว่ามีขวด เปิ้นพอดีเทศบาลเปิ้นมีโครงการ อบรมแปลงงานไม้กวาดอะ ตึงตำบลแม่ข่าน่ะ เปิ้นก็เอามาแปลงกันเปิ้นคนแม่สวยเปิ้นมาหัดแปลงมาสอนแปลงนะ เจ้าก็ไปตัวเปิ้นกันนะ ป้าจายไม่ยิงก็ไปหมดเขาว่า ดูเขาว่าอันดูใครจะได้ขายก้อนเอกอะ <laughs> ก็ไปซื้อมาขวด กิโล5 บาทของเขาก็มี ตอนแรกเก็บหมดขวดน้อยขวดนิดโอ้มันขี้ค้านอ่ะมันต่อมันสั้นเขาเลยไปซื้อขวดโคกอย่างเงี้ย ของเขาก็มีเอกอะ เอามาสานแปลงเอกอะมาหัดแปลงอันแรกก็แจกคือเปิ้นก่อน <laughs> แล้วก็เอามาแยกขยะกันแปลงไม้กวาด
นอกจากการนำขวดน้ำอัดลมมาทำเป็นไม้กวาดแล้ว นางจงรักยังได้นำวัสดุเหลือใช้อื่นๆ เช่นซองกาแฟ นำมาพับเป็นเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ตะกร้า กระเป๋าถือ ถาดผลไม้ จำหน่ายสร้างรายได้ นับเป็นแหมหนึ่งครัวเรือนต้นแบบที่ใส่ใจกับปัญหาขยะ และนำมาปฏิบัติเป็นแบบอย่างของชุมชน โดยมีหน่วยงานต่างๆ นำประชาชนมาดูงานอยู่เรื่อยๆ นับเป๋นครอบครัวนึ่งตี้มีส่วนสำคัญในก๋านแก้ไขปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อม ก๋านแก้ไขปัญหาเรื่องขยะหื้อเกิดผลเป๋นรูปธรรมและเป๋นระบบ ต้องเริ่มจากก๋านสร้างจิตสำนึกหื้อกับผู้คนได้ฮู้จักรับผิดชอบในก๋านรักษาความสะอาด โดยเริ่มตั้งแต่ภายในบ้านตั๋วเก่าและนอกบ้าน ก๋านรักษาความสะอาดถนน ทางสาธารณะ และสถานที่ทำงานต่างๆ ซึ่งเป๋นแนวทางตี้ทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชนทุกคนต้องนำไปใจ๊เป๋นแนวทางปฏิบัติอย่างจริงจัง